Was trinks t du gern Was trinks t du gern นะคะเออชอบดื่มมาลายนะคะฟอร์มมาจากคำนิยามว่า trinken ที่แปลว่าดื่มนะคะ Was trinks du gern นะคะ Ich trinke gern Wasser Ich trinke gern Wasser Ich trinke gern อา i c h t r i n น e g e r ก soft. Ich t r i n k e g ก r n l i m o นะคะด i มนาดี adi, นะคะก็ค like, ือเป็นเหมือนน้ำส้มนะคะน้ำส้มลีโมนะคะ trinke g ก r นโค l a ชอบโคลาไหมคะฉั i n ื e มกันเบียร์นะคะฉันด e r มกันเบียร์ฉัืกน วนยนะคะเราชอบดื่มอะไรเรากา็ใช้คำว่าอิสทริงเกนนะคะก็ทริงเ e นก็เป็นคำกริยานะคะใช้กับอคูสตีฟนะคะก็คือกรรมตรงนะคะที่เราดื่มโดยตรงนะคะจู๊